สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีวันแม่ค่ำคืนของวันที่สิบสองสิงหาคมเป็นวันแม่หลังจากปู่สนชัยสวดมนต์ไหว้พระ เสร็จเรียบร้อยวันนี้ก็มานั่งอัดคลิป เพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน นะครับได้น้อมกราบขอขมาแม่น้ำกัน ปู่สนชัยจะพานำเรียนพากล่าว ให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนผู้ที่อยู่ต่างถิ่นผู้ที่อยู่ต่างแดนผู้ที่อยู่ต่างประเทศอยู่แดนไกลจังหวัด ไกลๆจากภาคตัวเองที่ไปหาเหตุการณ์เหตุงานบ่ได้กลับมาวันแม่ วันนี้และปู่สนชัยก็จะนำเรียนพา เอฟ ซี ทุกท่านกล่าวขอขมาแม่ นะ ทุกท่านทุกคนพร้อมกันหรือยังน้อพร้อมกันแล้วปู่สนชัยก่อนที่จะเว้าเรื่องอื่นเผยว่าจาเรื่องอื่นวันนี้ปู่สนชัยขออนุญาตอวยพรให้แม่และขอกราบขอขมาแม่เป็นตัวแทนให้กับลูกหลานให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก่อนเนาะ นะครับตั้งนะโมขึ้นสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อุกาสะ อัจจโยโนพันเต อัจจขมายะถาภาเล ยะถามูลเห ยะถาอะ กุสเลเยมะ ยังกรัมหา เอวังพันเต อัจจโยโนปฏิคันหัตถะ อายะติงสังวะเรยยามะ สิ่งใดที่ลูกหลานได้ล่วงเกินสิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อคุณบิดามารดาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย วันนี้ ข้าพเจ้า ขอให้คุณบิดามารดาจงอโหสิกรรมยกโทษกรรมใดที่ลูกก่อกรรมใดที่ลูกลั่นวาจากับแม่ไม่ดีขอให้พระคุณของแม่จงอโหสิกรรม สิ่งใดที่ลูกทำมันติดขัด ลูกขอขมากรรมให้พระคุณแม่ได้หนุนนำค้ำจุนช่วยลูกให้เจริญก้าวหน้าในการดำรงชีวิตในการทำงานเพื่อให้งานได้ก้าวไกล สัพพัง อปราทังขมัทเมพันเต อุกาสะ ทวารตเย นกตังสัพพังอปราทังขมัทเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต สิ่งใดกรรมใดที่ลูกทำไม่ดีต่อบิดามารดาหรือครูบาอาจารย์ขอให้ท่านเหล่านั้นจงอโหสิกรรมให้กับลูกด้วยวันนี้เป็นวันแม่สิบสองสิงหาลูกขอเอาวาจาที่ออกจากใจนอบน้อมขอขมาบูชาน้ำใจแม่ขอให้แม่ทุกคนขอให้แม่บังเกิดจงอโหสิกรรมและขอให้แม่บังเกิดขอให้มีความเป็นอยู่ที่ดีมีอายุยืนยาวนานปกป้องลูกหลานปกป้องลูกเต้าปกป้องสิ่งที่ลูกทำในวันนี้ก็ขอให้ท่านจงอโหสิกรรมอย่าใส่กรรมอย่าใส่เวรให้ปลดปล่อยกรรมให้ปลดปล่อยเวรจากลูกคนนี้ด้วยเทอญนี่คือคำที่ขอขมาแม่ขอขมาคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เฮาก็ว่าเฮาก็กล่าวไปนะครับก็ขอให้แม่ทุกคนเด้อผู้ใดที่อ่าเป็นแม่ผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี มีลูกมีเต้าหลายๆคนลูกเต้าไปแล้วก็ไปอวยพรให้แม่แล้วก็ขอให้แม่นั้นจงมีพลานามัยที่แข็งแรงมีความเป็นอยู่ที่ดีขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาคุ้มครองนี่ให้แม่มีชีวิตที่อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยและขอให้แม่ส่งผลให้กับลูกหลานไปเหตุการณ์เห็นงานเมืองนอกเมืองหน้าไปเหตุการณ์เห็นงานอยู่ไสก็แล้วแต่คุณนั่นจงรักษาตุ้มลูกตุ้มเต้ากลับบ้านกลับซองหอบเงินค้ำกำแจวกลับบ้านกลับซองขอให้ลูกหมดเวรหมดกรรมขอให้แม่อโหสิกรรมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนี่นะครับปู่สนชัยขอเป็นตัวแทนนะครับเนื่องจากเป็นวันแม่ขอเอาหลักการนิดนึงขึ้นหัวข้อนะครับเพราะแม่นั้นผู้ที่อยู่เฝ้าดูแลพวกเราบ่มีแม่คนใดที่จะทำให้ลูกมัวหมองคำอธิษฐานหรือคำกล่าวของแม่อวยพรให้ลูกให้เต้านั่นคือคำศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้แม่ทุกคนนั้นจงรับฟัง เอฟ ซี ผู้เป็นแม่จงรับฟังที่ปู่สนชัยนะครับพาลูกพาเต้าพา เอฟ ซี เฮ็ดก็ขอให้สิ่งดีๆนั้นจงราบรื่นนะครับตอนนี้เข้าสู่บรรยากาศนะครับสวดมนต์แล้วก็มีความสุขเนาะมีความสบายใจนะแล้วก็มี เอฟ ซี ส่งข่าวมาเรื่อยๆแล้วก็ส่งคอมเมนต์มาให้ปู่สนชัยได้ดูนี่นะครับมีบอกว่าปู่ทำไมบอสโจถึงไม่ได้พักวงทำไมต้องไปเหมือนเดินสายตลอดเลยงานเต็มเลยเดือนสิงหาเนี่ยมียี่สิบกว่าวันดูแล้วดูคิวงานแล้วทำไมบอสโจไม่ได้พักเลยสงสารจังเลยเนาะอืม นี่แหละที่ปู่บอกว่าโจน่ะเขาวางแผน เพราะตอนนี้คิวงานยาวเหยียดจะเป็นคิวงานวงใหญ่ คิวงานเป็นวงใหญ่ที่เขามาจ้างเราไม่ได้เป็นงานกาชาดเป็นงานนั่นงานนี่งานประจำปีทั้งหลาย โจไม่มีเวลางานคิวงานให้คนอื่น ตอนนี้เขาเรียกว่าในความคิดของโจหรือการเดินหน้าของโจตอนนี้กำลังจะซอยงาน ซอยนี่หมายถึงว่ากลุ่มศิลปินที่จะเอามาใหม่ที่จะอัดเข้ามาใหม่ ตั้งค่ายเพลง นะตั้งค่ายเพลงขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่า ซอยศิลปินไปอยู่ในค่าย พอศิลปินท่านนั้นดังดังขึ้นมาโจเขาก็จะดันไป นะครับอีกวงที่มันรองรับ รองรับนี่ก็หมายถึงว่าไปเล่นงานได้ก็ได้มีนักดนตรีมีอันนั้นนี่ครบหมด แต่เขาจะทำเพื่อรองรับงาน งานที่จะมีเข้ามางานประจำปีหรืองานกาชาดหรืองานอิหยังก็แล้วแต่ของอำเภอจังเสีย เขาวางไม่หมดแล้ว เขาจะทำนักร้องขึ้นมาแต่อุ๋งอิงเนี่ย อุ๋งอิงก็จะให้ไป วงใหญ่ ซึ่งอุ๋งอิงวงใหญ่เนี่ยเขาขำอยู่กับวงใหญ่มาแล้วคือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำเพลินเงินล้าน แชมป์โรพระราชทานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่แหละคือปูตั้งให้เป็นหมอลำเพลินเงินล้านตะกี้บ่กล้าบ่กล้าเว้าบ่กล้าเอ่ย หมอลำเพลินเงินล้านก็ได้เห็นแล้วประจักษ์แล้ว ในสายหูสายตาทุกคนได้หูแล้ว บัดนี้โจเขาก็จะเฮ็ดในส่วนของปลีกย่อยมีศิลปินนักร้องผู้นั้นผู้นี้เขา เขา คำนวณออกมาหมดแล้วว่าผู้ใดจะไปแบบใด รถแห่จะไปแบบใดแห่หนึ่งแห่สองแห่สามหรือมินิเออเขาจะเอามาแล้วของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะไปตามงานนี้ เพราะว่าคนมาติดต่อกับปู่สนชัยนี่ก็หลาย จองคิวงานไม่ได้ บางคนสนิทกันกับปู่นี่ก็บอกว่า อาจารย์ ช่วยติดต่อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ด้วยคิวงาน ไม่ได้เลย งานกาชาดงานยิวงานนั่นงานนี่ต่างๆมันจำเป็นผู้เขาจองเพราะบางเทื่อเนี่ย เขาก็มาเขาก็มาจองเขาก็ไปติดต่อกับบอสโจบ่ได้ เขาก็เลยมาหาปู่สนชัยปู่สนชัยก็เลยบอกว่า อธิบายเอาอย่างนี้นะ เพราะว่าโจเนี่ยเขาไม่มีเวลาที่จะมาดูแลคิวงานคนดูแลคิวงานเขาก็มีต่างหาก อย่าไปโกรธนะอย่าไปจงเกลียดจงชังเขานะ ผู้ลางคนมาจ้างบ่ได้เอ้ยตะกี้ตะกอนบ่เป็นจังซี่ตะกี้ตะกอนตะพอสงกรานต์อยู่ตะกี้ตะกอนตะนั่นตะนี่ เออก็บ่เห็นแบบนี้ทุกมื้อนี่อ่ามัน อ่าคล้ายๆกับแบบว่าเขาสิติงแบบว่าคือจังมาดใหญ่คือจังนั้นจังนี้ราคาก็คือจังริ้วจังซี่สูงริบลิ่วจังซี่ อ่าอันนี้จะขออธิบายให้กับทุกท่านได้เข้าใจเนาะ เพราะโจ เขาไม่มีเวลาที่จะมาดูแลคิวงานเขาไม่มีเวลาที่จะต้องมาทำงานคนเดียวปู่ก็บอกแล้ว นะครับทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้ให้เข้าใจได้เบิ่งคลิปนี้แล้วเข้าใจหลายๆเพราะว่าโจต้องแพลนงานออกไปคนอื่นเบิ่งเพราะโจเนี่ยต้องดูแลทั้งงานอีเวนต์ทั้งงานโน่นนี่นั่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ โจเนี่ย ทำงานคนเดียว เขาทำงานคนเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปัญหา คันโจสิมารับโทรศัพท์ ตอบเรื่องงานต่อเจ้าภาพต่ออันนั้นอันนี้มันใช้เวลานาน แต่ถ้าเจ้าภาพไปถึงบ้านจะไปจองมือใดก็แล้วแต่ปีใดก็แล้วแต่ ถามเจ้าภาพทุกคน เขาตอบมาเขาบอกว่า บอสโจเลี้ยงดีมากซอนุชเลี้ยงดีมากผู้ที่รับงานเข้าไปในบ้านต้อนรับดีมากจังเสีย เขากับปลื้มอกปลื้มใจ เขาจะให้ไปกินข้าวกินน้ำซะก่อนเด้ไปบ่แม่นว่าสิไปกับมาโลดเด้พระสงฆ์องค์พระเจ้าไปก็ได้ฉันเพลด้วยนี่ เขาจะต้อนรับแบบนั้นเพราะว่ามีคนต้อนรับ โจ หยิบมือถือขึ้นมาไม่สามารถที่จะรับโทรศัพท์เจ้าภาพได้ เพราะมีคนรับมีคนพูด เรทราคาเท่าไหร่เขารู้หมดเพราะว่าเขาวางแล้วโจไม่ต้องไปพูดอะไรเรื่องเรทราคาเพราะเขาวางงานให้คนรับดูคิวงานให้เรียบร้อย แล้วก็ฮอดมือไปเล่นก็ส่งงานส่งงานส่งงานมือนี่เล่นอยู่หันอยู่นี่นี่คือคิวงานนะครับที่โจ แล้วก็มันอังจองฮอดปีห้าแปดหกแปดก็มี เพราะ เรื่องคิวงานวงใหญ่มันเต็ม โจก็จ้องคอยเฮ็ดไข่ ลำเพิ่น อินดี้เรคคอร์ด โจจังเฮ็ดขึ้นมาแล้วก็เอาศิลปินนักร้องมากองมาว่างไว้สเต็ปสเต็ปตามสเต็ปมีแดนเซอร์มีดนตรี นะนะครับ นี่คือการว่างงานของเขาที่จะเฮ็ดลำดับต่อไป กะขอบคุณทุกท่านเจ้าภาพที่มา หาอาจารย์สนชัยหรือปู่สนชัยก็ขออธิบาย เขาบริทาใหญ่ครับแต่เขาก็บ่มีเวลาเพราะเขา YouTube เนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งเขา เอาออก ต่อกันต่อกันต่อกันเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การที่จะเฮ็ดแบบนี้โจก็รองรับให้ทุกท่านทุกคนบ่ผิดหวังถ้าวันไหนวงใหญ่ไม่มีงานอุ๋งอิงก็จะไปวงปลีกย่อยบ่ว่าจะเป็นรถแห่ก็ดีโจเขาจะเสริมทัพ เขาจะเสริมทัพไม่ให้ด้อย บ่ให้ อ่าบ่ง่ายๆคืออัพขึ้นนะ อัพวงขึ้นบ่ให้เสียเจ้าภาพก็มีกำไร เพราะศิลปินในวงใหญ่ เขาจะจัดคนไหนไป บ่ต้องห่วง นะครับอันนี้คืออันนี้ว่าเป็นว่าเป็นปู่สนชัยออกโตแทนเด้ ผู้บริหาร ย่อมหาทางออกที่ดี ในการที่จะเตรียมศิลปินมารองรับ ถามว่าค่าจ้างเขาเท่าใดอันนี้ปู่สนชัยบ่อยากไปก้าวล่วง เพราะว่าสมัยอดีตกับปัจจุบันต่างกัน กว่าจะมาถึงจุดนี้ เขาก็เอิกเกลื่อนคือกันเขาก็ลำบากคือกัน กว่าที่จะไปหาเงินมาลงทุนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วก็ไว้ใจลูกทีม ลูกทีมตัดจุดลูกทีมซ่อมหัวหน้าคู่ฝึกหยังเขาไว้ใจหมดเลยเพราะโจจะไว้ใจถ้าเราไม่ไว้ใจกันคงจะไม่อยู่ด้วยกัน การบอกกันอย่างเศษหน่อยนิดน้อยกันที่จะมาเอาเปรียบซึ่งกันและกันนี่ก็หน่อย ปูว่าหน่อยเพราะว่าการบริหารนั้นปูปูรู้ปูเห็นหมดนะอันนี้ก็อันนี้ก็เรื่องเรื่องการสร้างศิลปินเรื่องการสร้างวงไปรองรับงานเจ้าภาพต่อ และบัดนี้ก็มาถึงเรื่องของอุ๋งอิ๋งนะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าเอาปู่เพิ่นไปถอยรถเพิ่นไปเบิ่งรถมื้อนี้ได้เห็นแม่หน่อยไปอยู่ว่าซั่นได้เบิ่งคลิปอยู่ปู่เห็นบ่ก็บอกแล้วว่าปู่ไม่ได้ดู เอฟ ซี ส่งมาให้ดูก็ภูมิใจที่ว่าอ่ามื้อนั้นปู่บอกไปว่าไปถอยรถออกแล้วแต่ว่า เอฟ ซี บอกว่ายังไม่ได้ถอยว่าซั่นว่าอ่าไปแค่ไปดูไปนั่นเบิ่งเฉยๆอ่าเอาอันนี้ก็ดีใจนำนะบอสันเขาเรียกว่าต้นกล้าที่ดีต้นแบบที่ดีก็คืออุ๋งอิ๋งแม่เคยมาอยู่นี่ครับอุ๋งอิ๋งมือแรกล่ะแม่บอกว่ามาส่งลูกแล้วมาบอกกับปู่ว่ามาส่งลูกแล้วก็สิกลับไปงานสิไปหาอยู่หากินสู่คือเก่าแหละเพื่อสิเพื่อที่จะเอาเงินมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนคู่แม่น่ะยายหน่อยน่ะเอามานี่ปู่บอกว่าหยุดไม่ต้องไปเออไปกับลูกนี้ก่อนไปกับอุ๋งอิ๋งก่อนแล้วก็เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าทีเข้าทางจะไปไหนก็จังค่อยไปปู่ก็ว่าจังซี่สรุปแล้วแม่หน่อยก็ไม่ได้ไปบอสโจก็มาเสริมอาชีพให้คือการทำ YouTube ยายขี้ข้านยายขี้ข้านเขาบอกว่าความขี้ข้านเป็นบ่อเกิดแห่งการบ่ดีความทำดีเป็นบ่อเกิดแห่งความรวยนะตะกี้คือกันพอหยุดคือกันเท่ากำกาดำน่ะของรักษาเพิ่นเนี่ยท่าหยังก็บ่เป็นเฮ็ดหยังก็บ่เป็นไปแต่นำสามีเฉยๆคู่มือนี่จับโอ้โหไล่สดปูไปเห็นแล้วสุดยอดนะครับนี่คือการซอยกันทำมาหากินเวลาไปวงใหญ่หยุดกับมาเฮ็ดกับพ่อเริ่มมีรายได้ถามว่าจุดนี้ทำแล้วมันมีรายได้เพราะใครเพราะอุ๋งอิ๋งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงถามว่าเมื่อก่อนนี้ไปได้ไหมไปได้สม่ำเสมอ แต่พอมีอุ๋งอิงเข้ามาเนี่ยยูทูบเบอร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ฉูดขึ้นเลย เนี่ย เพราะบอสโจเนี่ยก็ดูแลควบคุมเด้ ดูแลควบคุมกำกับการอ่าว่าง่ายกำกับการแสดงให้อยู่ในกรอบของสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ซันเพิ่นสิว่าติสร้าง YouTube ให้แล้วสิเอามาทิ่มมาแท่งโจนี่ก็บ่ได้ เนาะเสียไปทายวงนั่นวงนี้เขามาเกียกกัวแล้วก็ไปนั่นมานี่เขาเรียกว่าชักศึกเข้าบ้านก็ไม่ดีให้อยู่ในกรอบ นี่คือนี่คือโจ อยู่ในกรอบของเฮานี่ก็หมายถึงว่าอยู่ในวงทายหยังคนกะเบิง คมคนก็สิมีความเคลื่อนไหว นะครับเพราะมีน้องอุ๋งอิง แม่หน่อยก็เลยบ่ได้ไปงานกรุงเทพบ้านอุ๋งอิงก็ทำให้ รถก็มี จนจังหวัดศรีสะเกษ เขาจะให้ อ่าเขาเรียกว่ายกย่อคนดียกย่องคนดีศรีสะเกษให้คนรู้จักจังหวัดศรีสะเกษดีขึ้น ปู่ก็ภูมิใจนำที่ ผู้นำจังหวัดศรีสะเกษเห็นคุณค่าของ ความเป็นคนดีของอุ๋งอิง และบัดนี้กะ ตะกอนนี่นั่งลำบาก จังสั่นจังสี่มาก กว่าจะได้ดี อุ๋งอิงลำบากไม่เท่าปู่ลำบากตั้งแต่ตอนอายุเท่าอุ๋งอิง ลำบากมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฮือนกะคือกันล่ะบ่มีอยู่เขาก็ต้องไปหาขอเขากินพ่อแม่ก็บ่มีหน้ายากจนมาก นะ อุ๋งอิงนี่เขาเรียกว่า ช่วงจังหวะจัดสรร แบ่งปันสิ่งดีๆมาให้ในช่วงนั้น คือจังรถน้ำมันเหมิดเนี่ยไหม พอดี นี่โจเนี่ยเอาน้ำมันมาให้ เอาน้ำมันมาให้เพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปได้ โจเขาก็มาเอาน้ำมันมาให้แล้วก็ เติมให้เรียบร้อยแล้วอุ๋งอิงก็ไปได้ ถึงไหนถึงกัน ฉะนั้นแล้ว ผู้เอาน้ำมันมาให้เนี่ย สิเฮ็ดจังไดจังค่อยจะผู้ได้รับน้ำมันผู้เดินหน้าไปจังค่อยสิลืมบุญคุณผู้มาซอยเหลือ แม่หน่อยเฮ็ดจังไดจังค่อยสิลืมคุณผู้มาซอยเหลือ เขาต้อง ตอบแทนคุณที่คุณมาช่วยถ้าวันนั้นไม่ได้คุณมาช่วย ลูกคงลำบากนั่งคงลำบาก จักสิไปหาผู้ใดเข่ากับหิวอยู่กลางทางเขาเรียกว่าขั้นภาษาเฮาในปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่านอนกินเขาลิง นี่ปู่เปรียบเทียบเด้ ให้คนได้เข้าใจง่ายๆนะครับฉะนั้นแล้ว อุ๋งอิ๋งก็มีโอกาสเดินทางไป ไปได้ถึงจุดหมายแล้วพระคุณตรงนี้เขายกไว้ไม่ลืม นะครับนี่คือปู่เปรียบเทียบ แล้วบัดนี้ ของปู่เนี่ยจนมาถึงอ่าปันอายุ ปานนี้แล้ว ถามว่าปู่ทำไมแต่ก่อนปู่ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ โจเขารู้จักดี โจรู้จักดีพอลูกชายนั่น ไปรับโจเรียนหนังสือไปรับไปมาไปจัดรายการนำกันกับโจ โจรู้ดี เพราะปู่ต้องเสียลูกชายวัยยี่สิบห้าปีปู่ถึงกลับมาปฏิบัติ เหล้าไม่กินยาไม่สูบเนื้อไม่บำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในศีล ไม่พูดไม่เอาเปรียบใครไม่ยกตนข่มท่านจึงอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะลูกชายได้เสียชีวิตโดยที่ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยไตวายเรื้อรังฉับพลันแล้วเขาก็ไปเลย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่เขาจาก ปู่ก็เลยต้องมารับเอา ปู่ปู่ท่านมาอยู่ด้วยเนี่ยท่านบอกว่าถ้าไม่รับ ลูกยังไงก็ไม่ไม่ไม่หาย ปู่เสือเลยว่า อ่าเพิ่นบอกเลยว่าถ้ารับปู่แล้วปู่จะให้หมดปลดทุกข์ให้ทุกอย่าง หนี้สิน ของปู่ ไม่ใช่น้อยๆการทำธุรกิจเจ๊ง จำเป็น อาจารย์สนใจก็แต่งขันห้ารับปู่ให้ท่านมาอยู่ด้วย ท่านก็ให้โอกาสท่านก็ให้หลายสิ่งหลายอย่าง แม้ตั้งแต่โชคลาภวาสนาสามตัวก็ยังได้ คุณแม่สุภาพเข้ามาหาปู่บอกว่าปู่ที่อยู่ก็ไม่มีซ้อมก็ไม่มีเมื่อก่อนนี้ตั้งแต่สมัยโจยังไม่ได้เข้าเป็นศิลปิน ท่านก็มาขอปู่ปู่ก็บอกว่า เอาอะไรอ่ะ เพิ่นบอกว่าอยากได้ทีหมองนี่ซี่ไรให้เด็กน้อยไปซ้อมปู่ขอโศกขอนั่นขอนี่ ปู่กะ เพิ่นกะเมตตาเพิ่นกะให้ไป ตั้งแต่ก่อนๆนี่หวยออกทุกวันที่ยี่สิบเนาะหวยหวยอันนั้นไหมหวยออมสินนั่นไหม แล้วก็ทางวงกับแม่สุภาพเนี่ยก็ได้กันหมดสามโตแม่สุภาพก็เลยได้ไป เอาทีมาไว้ พ่อได้แล้วแล้วก็ ซื้อทองมาให้ปู่เส้นหนึ่งหนักสองบาท มาให้ล่างเส้นหนึ่งหนักสองบาท ล่างไม่เคยที่จะมารับอะไรอะไรจากใครเป็นสินบนอะไรเลย พ่อแต่เพิ่นเอามาให้แล้วแล้วปู่ก็ ฮ้อนเนื้อฮ้อนตัว กินบ่ได้นอนบ่หลับเพราะว่าบ่เคยได้แบบนี้จากผู้ใด อันนี้ปู่บอกความจริงได้ตอนหาไฟเลย ปู่ก็เลยต้องเอาสร้อยเส้นนั้น ปู่ก็ขออนุญาตปู่ เพราะตั้งใจแล้วว่าจะเอาบุญบารมีให้ปู่ ก็เลยเอาขอเอาสร้อยเส้นนั้นไปขาย แล้วก็พอดีกับเจ้าอาวาสทางอำเภอมันจา เพิ่นบอกว่าอยากได้ปูนจักร้อยกระสอบมาสร้างศาลาปฏิบัติธรรม อาจารย์ก็เลยเอาไปขายขายเสร็จ ปู่ก็มาลองใจเราว่าจะทำยังไง ก็เอาไปซื้อปูน ซื้อปูนมาไว้เสร็จสับเรียบร้อย โทรหาแม่สุภาพ โทรหาแม่โจ โทรหาบอสโจ ให้มาจะพาไปถวาย เพื่อเปิดทางศิลปิน เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี้มันตกต่ำมานาน ปู่ก็เลยไปทำบุญให้เขาและโจไปด้วย แม่สุภาพไปด้วย นี่แหละคือสิ่งที่พูดพูดจริงทำจริง ปู่ก็ช่วยดัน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 ขึ้นมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันบัดนี้ เนี่ยว่าเป็นธรรมดา ปู่ก็ดันคือกันเฮ็ดบุญให้เขาคือกัน แต่ไม่ไม่เอาอะไร ไม่มีอะไรที่จะเป็นอมิตรสินจ้างใดๆทั้งสิ้น ใครใครมาเป็นนักร้องปู่ก็ดีใจนำไปเหมิด ดังคือจังอุ๋งอิ๋งปู่ก็ดีใจ ผู้ใดเขามาหานี่ปู่นี่สายศิลปินหลายคน ปู่ก็ดีใจนำความเชื่อหรือความศรัทธา มันเกิดจากใจ ทุกสิ่งทุกอย่างปู่เคยบอกว่า ดินเม็ดทรายเม็ดดินก็เป็นความเชื่อได้ศรัทธามันก็เกิดคุณใดบ่มีโทษนะครับ อันนี้ปู่ก็พูดสัพเพเหระนะครับ ให้ทุกท่านทุกคนได้ฟัง แล้วก็อีกอย่างที่บอสโจก็จะเดินหน้า แล้วก็ไปคู่กับศิลปินนักร้องที่เขากำลังจะ โอ้ อาจารย์นักแต่งเพลงเพลงอยู่ในมือเขาเนี่ย จะยืนให้ผู้ใดก็ได้ แต่ตอนนี้เขาจะดูจังหวะลีลา ที่ใครจะอยู่กับเขาจริง ฝังแน่นกับเขาจริงนะจังมานะจังเสีย ทีมงานปลาลูกคอกจังเสีย ก็อยู่ในการดูแล ถ้าเขาไม่รั้น หรือศิลปินต่างๆที่อยู่ก่อน ถ้าเขาไม่ดื้อไม่รั้น อยู่ให้เป็นจิตจลักษณะ เพราะอยู่ที่นี่ก็หาเงิน ไปอยู่ที่อื่นก็เป็นศิลปินหาเงินเหมือนกัน เออฉะนั้นเราจะหาว่าบอสโจเนี่ยปักใจใส่ตั้งแต่คนนี้ ปักใจใส่ตั้งแต่คนนี้ การเวลาก็ต้องพิสูจน์ว่าเขามีความจริงจังจริงใจขนาดไหน ปู่ไม่ได้ปู่ไม่ได้อวย ปู่ไม่ได้อะไร ปู่ไม่ได้ยกโจนะ ไม่ได้ยกบอสโจ ให้ทุกคนตามติดชีวิตบอสโจ เขาจะเป็นอย่างไร แล้วก็มี เอฟ ซี บอกว่าปู่ที่ปู่บอกว่าบอสโจอะไรนะให้บอสโจทำอะไรให้ไปถามบอสโจให้ไปอะไร อ่า อันนี้ รอดูไปก่อนอย่าให้ปู่เฉลย รอดูไปก่อน นะรอดูไปก่อนเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราบอกตอนนี้ คนอื่น เขาจะไปทำเขารู้แนวทางแล้วก็จะไปทำก่อนเดี๋ยวจะหาว่าบอสโจอยู่ยังสันนั้นสิไม่เห็นตามเขายังสันสิไม่เอา จะพูดความลับอะไรกับบอสโจต้องเก็บไว้ก่อนเพราะว่าปู่รู้ว่าโจเขาจะทำอะไรให้โจทำอะไร นะครับ ฉะนั้นวันนี้หลังสวดมนต์ องค์จักรพรรดิมหาจักรวาล นี่ใครได้รูป แก้วมหาจักรพรรดิมหาจักรวาลอันนี้และอธิษฐานจิตทุกสิ่งทุกอย่าง จะหมุนรอบโลกทั่วจักรวาลไปที่ไหนเทพไทยเทวาเทวดา รองรับลูกหลานบริวารเทพ ทุกคนมีเทพประจำตัว ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่มีเทพเทพประจำตัวของทุกคนนั้น จะลงมาเกิดท่านจะขี่เสือขี่ช้างขี่ม้าขี่งัว ขี่นั่นขี่นี่ลงพาลงมาเกิดทุกคนมีหมด แต่เทพที่พาเฮาลงมาเกิดนั้นจะดูแลเฮาบอเราต้องหมั่นสร้างกรรมดีและอธิษฐานขอเทพไทยเทวาเทวดาที่รักษาตัวตนข้าพเจ้าที่รักษาตัวตน ในธุรกิจการงานของข้าพเจ้าก็ขอให้ทุกๆพระองค์มีบารมีดูแลตัวข้าพเจ้าให้หลุดพ้นจากนั่นจากนี้เขาก็ว่าไป นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ปู่นำมามาไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ก็คือเทพนาคาทั้งสี่ทิศ ทั้งสี่ทิศจะดูแลธุรกิจดูแลสมบัติลูกหลานคนไหนไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ปู่ก็จะอธิษฐานจิตให้ลูกหลานอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลต่างประเทศก็ขอให้องค์นาคานาคราชทุกๆพระองค์ให้ดูแลเขาด้วย นี่ปู่ก็จะมานั่งอธิษฐานจิตนั่งรูปอยู่ตรงนี้ให้ทุกคนใครมาขออะไรไว้ บนตำรวจบนเจ้าบนนายบนคู่บนนั่นบนนี่ ปู่ก็จะมานั่งขอนี้ และก่อนจากปู่ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง วันนี้ได้คุยกับ เอฟ ซี วันนี้เป็นวันแม่สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้อวยพรให้แม่ ได้อวยพรให้กับ เอฟ ซี ก็ขอให้สิ่งนั้นจงประสิทธิ สิทธิจิตจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยังจงประสิทธิให้ลูกหลานทุกตนทุกคน ให้พ้นจากวิบากกรรมบ่วงกรรมบ่วงมารทั้งหลายจงคลาย บ่วงบ่วงกรรมบ่วงมารทั้งหลายจงคลายบ่วงกรรมบ่วงมารทั้งหลายจงคลายให้ลูกหลานหรือบริวาร เอฟ ซี ของข้าพเจ้าหลุดพ้นมีตั้งแต่กรรมดีนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้แม่ทุกคน มีความสุขอายุยืนยาวนาน นี่คือคำอวยพร ปากล่วงออกไปก็ขอให้ศักดิ์สิทธิ์ทุกตนทุกคน ขอให้โชคดี แล้วก็ฝากคำสุดท้าย บอสโจบอกว่า จะไปจับไข่วันที่สิบสี่ จะไปจับไข่วันที่สิบสี่ นะครับ จับไข่น้ำโชคแต่ปู่สนชัย ไปจุดธูปเสี่ยง ว่ามันจุดธูปเสี่ยงจุดประทัด หนึ่งพัน นัดเสี่ยง ได้ แปดห้าเจ็ด แล้วก็สองตัวล่างหกหนึ่ง จำมาไว้นะครับ แปดห้าเจ็ด และสองตัวล่างหกหนึ่ง บางที นะครับบางที เพราะว่าปู่สนชัยไปขอไว้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีนะ อ่าโชคดี ช่วงนี้เราไปก่อน จากกันราตรีสวัสดิ์ทุกคนสวัสดีครับ